ทุเรียนทำให้คุณผอมไม่ใช่ทำให้คุณอ้วน หลายคนพอเห็นหัวข้อนะครับ ก็คงจะนึกสงสัยว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอ ทั้งชีวิตเนี่ยเราฟังมาแต่กินทุเรียนทำให้อ้วน มีแคลอรี่สูง มีพลังงานสูง มีแป้งเยอะ มีน้ำตาลเยอะ เวลาเราหยิบทุเรียนมาทีไรหรือว่ามีแผนจะซื้อทุเรียนทีไรเนี่ย คนรอบข้างก็จะเล็งและ นั่นระวังอ้วนนะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ วันนี้หมออยากจะมาตีแผ่ข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ในคลิปนี้ให้ฟังครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยเราอ้วนเพราะทุเรียนหรือว่ากินทุเรียนทำให้ผอมกันแน่ครับ ก่อนอื่นหากใครติดตามชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง YouTube สามารถกดติดตามได้ผ่านทางวิธีการนี้ครับ หากใครติดตามผ่านทาง Facebook สามารถกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ได้ทางวิธีการนี้ครับ วันนี้เรามาดูกันให้ชัดๆนะครับว่าทุเรียนตกลงแล้วทำให้เราอ้วนจริงไหม ซึ่งก่อนที่เราจะโทษทุเรียนว่าทำให้เราอ้วนเนี่ยหมออยากจะเอาข้อมูลของขนมชนิดอื่นๆ มาเปรียบเทียบกับทุเรียนให้ทุกคนเห็นก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้หมอยกโรตีใส่ไข่มาให้ทุกคนได้ชื่นชมนะครับ โรตีใส่ไข่1แผ่นเนี่ยมีแคลอรี่มากถึง 600 แคลอรี่ครับ เพราะฉะนั้นหากคุณกินโรตีใส่ไข่เนี่ยเพียง 2 แผ่นครึ่งครับ คุณจะได้รับพลังงานมากถึง 1,500 แคลอรี่เลยครับ แล้วเราลองมาดูองค์ประกอบในโรตีนะครับ นึกถึงร้านอาบังเวลาเราไปซื้อโรตีจากรถเข็นนะฮะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะเอาโรตีมาทอดให้เราเขาจะต้องหยิบแผ่นแป้งที่เป็นกลมๆอยู่ในกระบะของเขาก่อนถูกต้องไหมครับ เขาหยิบออกมาเนี่ยแล้วเขาก็แบะลงมาครับ คุณรู้ไหมครับว่าก้อนโรตีเนี่ยเขาทำมาจากอะไรบ้างครับ ผมหาข้อมูลมาให้คุณเรียบร้อยแล้วครับ ประกอบด้วยแป้งอเนกประสงค์ น้ำมัน เนย บางที่ใช้มาการีนนะครับ ใส่ผงฟู ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่ไข่ไก่ครับ แล้วก็หมักไว้ครับผม เป็นไงครับ ส่วนประกอบสุดยอดไหมครับ รวมฮิตทั้งนั้นเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเอาก้อนโรตีเนี่ยมาร่อนครับ แล้วก็ตั้งน้ำมันนะครับให้ชุ่มๆครับ เอาก้อนโรตีเนี่ยครับหย่อนลงไปในกระทะที่ท่วมด้วยน้ำมันครับพลิกไปพลิกมา ใส่เนยเพิ่มขึ้นอีกด้วยเพื่อเพิ่มความหอมครับ ใครที่สั่งใส่ไข่นะครับเขาก็จะตอกไข่ใส่ลงไปอีกครับ หลังจากนั้นพอโรตีคุณสุกเนี่ยเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนิดนึงเขาทำอะไรต่อครับเขาโรยด้วยนมข้นครับ แล้วกระเทาะด้วยน้ำตาลทรายครับ หากใครสั่งท็อปปิ้งเพิ่ม คุณจะได้รับช็อกโกแลตครับ แล้วก็ผงโอวัลตินร่วมด้วยครับ อันนี้คือรวมฮิตมากๆครับคำถามคือหากคุณกินโรตีแบบเนี้ย2แผ่นครึ่ง ผมถามคำถามหนึ่งครับ คุณอิ่มไหมครับ ไม่อิ่มถูกต้องไหมครับโรตีเนี่ยมวนนิดเดียวแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยการกินโรตีเราไม่ได้กินเป็นหลักอยู่แล้วครับเราจะต้องกินข้าวมาก่อนสักจานหนึ่งตามด้วยโรตีครับเพราะฉะนั้นแคลอรี่คุณเนี่ยเกิน 1,500 ไปไม่รู้เท่าไหร่ครับผมอ่ะคราวนี้เราลองมาเทียบกับทุเรียนที่เรารักกันครับผมทำยังไงเราถึงจะได้ทุเรียน 1,500 แคลอรี่ครับในเนื้อทุเรียนนะครับสมมุติคุณแกะทุเรียนออกมาเนี่ยฉีกเนื้อทุเรียนออกมาแล้วชั่งนะครับ100 กรัมของเนื้อทุเรียนเนี่ยมีแคลอรี่150 แคลอรี่ครับเพราะฉะนั้นหากคุณอยากได้ทุเรียน 1,500 แคลอรี่เนี่ยคุณจะต้องกินเนื้อทุเรียนนะครับมากถึง1กิโลเลยครับ ลองดูในเรื่องของพลังงานมีใครในที่นี้สามารถทานทุเรียนได้ถึง1กิโลใน1วันบ้างครับ ผมว่าคุณต้องอิ่มมากไม่ก็กระเพาะแบบแตกก่อนนะครับซึ่งพลังงานที่คนคนหนึ่งควรได้รับต่อวันประมาณ 2,000 แคลอรี่ทุเรียน1กิโลแค่ 1,500 แคลอรี่เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นคุณยังมีโควต้าอีก500 แคลไปกินเพื่อให้ได้รับพลังงานที่เพียงพอต่อวันนะครับก็คือยังไม่เกินนั่นเองครับส่วนในมุมอื่นๆทุเรียนเนี่ยหลายคนบอกมีแป้งมีน้ำตาลเยอะไหมผมอยากจะเสริมให้แบบนี้ครับแป้งในทุเรียนเนี่ยจัดเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับเวลาเรากินคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับน้ำตาลจะไม่ได้ขึ้นสูงปี๊ดเทียบเท่ากับการกินน้ำตาลทรายหรือว่าของแปรรูปชนิดอื่นๆครับนอกจากนี้ทุเรียนยังมีไฟเบอร์ซึ่งไฟเบอร์ในทุเรียนเนี่ยก็ยังช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเข้ากระแสเลือดด้วยครับแถมทุเรียนเนี่ยยังมีโปรตีนอยู่ด้วยนะครับหลายคนบอกเฮ้ยมีโปรตีนด้วยเหรอวันนี้หมอมา confirm ครับว่าในทุเรียนเนี่ยมีโปรตีนแน่นอนครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยจัดเป็น whole food plant based ครับจะมีสารอาหารครบในตัวของเขาเลยส่วนเรื่องวิตามินเกลือแร่ในทุเรียนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเยอะมากจริงๆครับถ้าเทียบกับโรตีล่ะ มีอยู่นิดนึงนะครับมาดูกันครับว่าทุเรียนมีวิตามินและเกลือแร่อะไรบ้างในทุเรียนเนี่ยประกอบด้วยวิตามิน A B1 B2 B3 B5 B6 B9 แล้วก็วิตามิน C แถมมีแอลฟาและเบต้าแคโรทีนด้วย คอเลสเตอรอลนั้นไม่มีในทุเรียนเลยครับแต่ในโรตีเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงมากเกลือแร่ประกอบไปด้วยโฟเลตแคลเซียม copper iron แมกนีเซียมแมงกานีสฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมีโซเดียมที่ต่ำมีสังกะสีและมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยครับโหเป็นไงครับ ชนะโรตีขาดนอกจากโรตีเนี่ยจะไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วตัวเองเนี่ยยังมีอนุมูลอิสระไปทำลายเซลล์เราด้วยครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับเราอย่านำผลไม้ไปเทียบกับของหวานและของแปรรูปชนิดอื่นๆครับเพราะไม่สามารถเทียบกันได้อย่างสิ้นเชิงคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับผมสุดท้ายหากใครอยากกินทุเรียนเพื่อลดความอ้วนนะครับให้คุณลดของหวานแปรรูปออกก่อนครับแล้วแทนมื้อนั้นด้วยทุเรียนครับนอกจากคุณจะไม่อ้วนขึ้นคุณยังผอมลงได้ด้วยครับซึ่งหากใครสามารถลดน้ำหนักได้ด้วยการทานทุเรียนลองคอมเมนต์ลงมาในคลิปนี้นะครับเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า อย่าให้ใครมาโทษทุเรียนที่คุณรัก จงปกป้องทุเรียนของคุณเท่าชีวิต อยู่กับผม หมอแบงค์ ดรแบงค์ food doctor